สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันคอนเทนต์นะคะ คือสามความรู้สึกที่จะทำให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จนะคะนะคะ เข้าใกล้ความมั่งคั่งนั่นเองนะคะอ่ะ ตรงนั้นไม่มีเปิดแสงก็แค่นั้นค่ะ ใช้แสงธรรมชาติดีกว่านะคะ ร้องเพลงซะจบแล้วค่ะ อัดคลิปนะคะ <laughs> แต่ว่ามันหายไปค่ะนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัส ก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา เพราะฉันศรัทธา ฉันรู้จักรวาลนะคะ เขาเริ่มกันเลยค่ะนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ ตามในคลิปมหากาพย์นะคะ ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด วันของที่ครูสิตาสอนไว้นะคะ วันนี้พี่ก็จะมาเป็นแสงสว่างอีกแสงสว่างหนึ่งนะคะ ที่ตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่ขายของออนไลน์มาหลายปีค่ะนะ โอ้ยไปนับแล้วมันเกือบห้า สี่ปี ห้าปีแล้วมั้ง <laughs> นะ ตั้งแต่พศหกศูนย์น่ะนะคะ จนเนี้ยพศหกสามแล้วค่ะนะคะ ตอนนั้นเรา ไม่รู้การตั้งเป้าหมายจริงๆค่ะนะคะ เรารู้แต่ว่ามีวันหนึ่งพอมาขาย Apple Detox อ่ะ เรามีความรู้สึกกับตัวเองว่าเราไปเรียนรู้ค่ะใน YouTube แล้วก็มีคนสอนอยากประสบความสำเร็จเนาะ เราก็ไปดู แล้วโลกมันก็เลยดันให้เรา มาเจอครูสิตา ณ จุดนั้นน่ะ เรามีเงินติดตัวเหลือสองร้อยห้าสิบบาท อืม เราก็เลยบอกกับตัวเอง ว่าเฮ้ยเราไม่ตั้งใจเรียนรู้คลิปครูเลยไม่ได้แล้วนะเราเราไม่คิดบวกไม่ได้แล้วนะชีวิตเราเป็นแบบเนี้ยเราก็เลยตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจคิดบวกตลอดเลยแต่ว่าคุณเข้าใจไหมคิดบวกได้แค่เดือนเดือนเดือนเดียวแต่ที่เหลือก็กลับไปลบอ่ะมันก็เลยบวกบวกลบลบอ่ะนะคะเราก็เลยบอกกับตัวเองว่าต่อไปนี้นะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องบอกให้ตัวเองลุกขึ้นมาทำลุกขึ้นมาทำให้ตัวเองคิดบวกตลอดอ่ะเพื่อจะทำให้ชีวิตเราขาขึ้นขาขึ้นน่ะนะคะ น่ะนะคะแล้วรู้ว่าเกิดผลลัพธ์อะไรที่พี่ได้คือพี่ได้เงิน จากรับความช่วยเหลือพี่อธิษฐานจิตขอเงินหนึ่งหมื่นบาทใช่ไหมพี่ไม่รู้ว่าพี่จะได้เงินมาจากไหนแต่ตอนนั้นพอเราได้เราก็ดีใจมากเราก็ได้เงินมาลงทุนกระเป๋าดักซับก็ขายกระเป๋าดักซับได้หลายใบเหมือนกันนะเราก็ขายน้ำหอมได้หลายขวดอ่านะคะแล้วทีเนี้ย
ไม่พ่อกินข้าวอยู่อย่าดึงนะ อย่าดึงถ้วยพ่อจะตก อย่าดึงถ้วยพ่อจะหล่น เดี๋ยวพ่อกินแป๊บหนึ่ง
ปกติเราก็ขายสินค้าตัวอื่นมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ
นะ อุ้ยไม่เอาเดี๋ยวถ้วยพ่อโดนพ่อ
แต่ด้วยความที่งงงงเงียว่าเอ้ยที่แรกไม่เข้าใจที่ครูสอนน่ะนะคะแต่เอ้ยเข้าใจแล้วแหละแล้วเราก็เลยมาหลอมรวมว่าเอ้ยสิ่งที่เจ้าของแบรนด์แต่ละแบรนด์เขาสอนเรามา มันก็เหมือนกันหมดแหละแต่ว่าเราไม่ได้ทำ
เล่นอยู่นั่นแหละ
นะคะ แต่เราโพสต์ขายของเราโพสต์นะคะแต่ใช้ความสม่ำเสมอ แล้วให้ลูกค้าเห็นเยอะๆ เราก็ขายดีเองนะสำหรับตัวเราแต่สิ่งอื่นบางอย่างเราอาจจะลืมทำคือการคุมจิตคุมใจให้ตัวเองตั้งหน้าตั้งใจทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็คือตั้งหน้าตั้งตาทำอาชีพคือตั้งใจขายอ่ะให้ ให้เราขายปังมากขึ้นอ่ะ เราอาจจะผิดพลาดไปในตรงจุดนี้เราก็เราจับจุดของตัวเองได้เลยว่าเอ้ยที่มึง ขายไม่พุ่งไม่ปังเพราะเพราะเราไม่มีการเราทำสม่ำเสมอก็จริงแต่เรามีข้อแบบเรา อาจจะเหนื่อยจากการขายของมาเราก็จะไม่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 ทำให้ตัวเองมีพลังลุกขึ้นมา วันนี้เลยอยากมาแบ่งปันกับทุกคนนะคะวันนี้ถ้าทุกคนอยากขายดีขายปัง
เอาอะ
แล้วก็อยากจะให้ตัวเองมั่งคั่งมากขึ้นในในเรื่องไม่ใช่แค่การเงินอะ ถ้ารู้จักกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะเราจะมั่งคั่งในทุกอย่างของชีวิตเลยในทุกด้านของชีวิตเลยนะคะ อันดับแรกค่ะนะคะ วันนี้คุณคิดจะเริ่มต้นขายออนไลน์ใช่ไหมมันแน่อยู่แล้วอ่ะคนหรือคุณจะลุกขึ้นมาสร้างตัวตนเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจหรือเป็นโค้ชเป็นครูในวิธีการสอนขายออนไลน์เนี่ยหรือให้วิธีคิดคนเนี่ย มันแน่อยู่แล้วคนรอบข้างค่ะเขาอาจจะแบบไม่ได้เห็นด้วยกับคุณแล้วหรือบางทีเขาอาจจะดราม่ากับคุณก็มีบ้างหรือคนใกล้ตัวของคุณแฟนของคุณเนี่ย เขาอาจจะแบบว่า ดูถูกเราพูดกับเราอย่างนี้อย่างนี้มันก็มีอยู่แล้วมันเรื่องธรรมชาตินะแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องบอกตัวเองว่า เฮ้ย เรารู้ความลับแล้วนะเราทำได้สิ เราก็ทำได้เราก็รวยได้เราก็ประสบความสำเร็จได้นะคะมาเริ่มคอนเทนต์หนึ่งค่ะนะคะคอนเทนต์แรกคือนะคะ อืม คือการที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืมพี่ก็ลืมนะทีเนี้ยนะคะ คอนเทนต์แรกคือการที่แบบ เราต้อง อืม <laughs> ฟิลเลยค่ะนะคะทุกคนนะถ้าทุกคนเนี่ยเหมือนพูดไปพูดมาเราลืมที่เราไปเรียนมานะคะเราก็ต้องพยายามจำให้ได้ว่าเราไปเรียนอะไรมานะ <laughs> ที่รู้แต่ว่าต้องมีความสุขอันดับนะคะ ไม่รู้อันดับแรกอันที่อันดับสามแต่รู้แต่ว่าคือมีความสุขอะนะคือ มีความสุขนะคะ ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แล้วก็รักในงานที่เรากำลังทำอยู่นะคะ แล้วก็ ตั้งเป้าหมายในสิ่งที่เรากำลังทำนะคะ แล้วก็หาไอดอลนะคะ แต่พี่นิดก็บอกเลยว่าแบบพี่ก็ตั้งใจทำคลิปให้ดีที่สุดแล้วกัน แต่บางทีอ่ะเราอาจจะลืมที่ไปเรียนกับครูมาไม่ไม่ได้เหมือนที่ครูสอนมาแต่ แต่สำหรับตัวเองจะรู้เลยว่าเออต้องทำยังไงนะ ต้องต้องลงมือทำทุกวันนะ แล้วมันจะทำให้เราขายดีมากขึ้น แล้วก็ต้องทำด้วยความสุข ทำด้วยใจรัก ทำด้วยความซื่อสัตย์ ด้วยความจริงใจ มันก็จะออกมาดีในผลลัพธ์ที่ตามมา ไม่ว่าเราจะขายอะไรก็ช่างนะคะ หรือบางทีอ่ะ เราอยากจะมั่งคั่งทุกด้านในวงล้อสี่วงล้อเนี่ยนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ คือถ้าอยากสุขภาพดี เราต้องหันมาดูแลสุขภาพให้มากขึ้น เออ เงิน ถ้าอยากให้เงินมากขึ้น เราก็ต้องหาทางหาเงินให้มากขึ้น อ่ะ เราไม่ต้องไปโทษอันนู้นนี้ให้เราหาเงินมากขึ้น แล้วความรัก เราก็ต้องใส่ใจความรักให้มากขึ้น ถ้าความรักเราตอนนี้มัน มันรู้สึกว่ามันเหมือนแบตหมดหรือหมดโปร เราก็ต้องเติมความหวานให้กับความรักนั้นมากขึ้นค่ะนะ จากที่เราทำแต่งานเราไม่ได้ใส่ใจคนรักเลย เราก็ต้องใส่ใจกันและกันนะ ถามไถ่ก็ขอบคุณหรือชมในงานของคนคนนั้น อะไรเงี้ยวงล้อสี่วงล้อนะคะ นี่พูดพูดเพิ่มมาอีกที่แบบว่าเรา เราลืมแล้วพูดคอนเทนต์ใหม่ที่เราไปเรียนรู้กับครูมานะ อ่า นี่แหละนะคะ คือถ้าวันนี้คุณมีความรู้สึกว่า ใจคุณตื่นเต้น คุณมีความสุข หรือแบบ มันเหมือนดีใจแบบผิดปกติไม่ไม่ถูกอ่ะ มันจะรู้สึกได้เลยว่า คุณจะทำให้คุณขายดียิ่งขึ้นไป คุณจะมีพลังในการที่ลุกขึ้นมามาทำอะไรสักอย่าง เพื่อทำให้คุณขายดีอะนะคะ เนี่ยบางทีมันเนี่ย เราเห็นไหมเนี่ย เราก็เป็นรีวิวเป็นโฆษณาเขาขายของส่งทีหนึ่งโหเยอะมากไดโวไดโวไดโว <laughs> นะคะพี่นิดโชคดีมากค่ะได้เจอนะคะคนนี้เขาขายของดีมาตลอดค่ะนับถือพระพิฆเนศตั้งแต่ก่อนที่พี่นิดเคยรู้จักเขาพี่เขานะเขาเป็นคนที่เป็นดาราค่ะขายขายของออนไลน์เก่งมากนะคะ
เปิดให้เอาเอาเอาลง
สต็อกเยอะรวยมากเลยค่ะนะคะใส่โคตรโชคดี แล้วพี่ก็บางทีพี่ได้เจอเขาบ่อยๆพี่ก็ขายของพูดเก่งเหมือนที่ได้ไปดูพี่เขานี่แหละนะคะ อ่านะคะ อ่าวัน
เปิดพูดดิ
วันนี้ถ้าเรายังพูดไม่เก่งเราก็ฝึกฝนค่ะเราก็ไปดูคนที่เขาพูดเก่งๆนะคะเออบางทีเราต้องสังเกตตัวเองด้วยว่าเอ้ยเราพูดไวไปไหม
โลโล โลโลโล โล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 
เราพูดให้คนอื่นเขาเข้าใจเราไหมเราน้าวโน้มจิตใจลูกค้าได้ไหมแต่สำหรับพี่เนพี่คิดคิดว่าตัวเองน้าวโน้มจิตใจคนได้เพราะว่าเราเคยทำงานด้านการ
โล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  อ่ะก็เปิดข้างนอก
บริการได้ดูแลลูกค้ามานะคะพี่นี่เคยทำงานนะคะอยู่บาร์บีคิวพลาซ่าใช่ไหมพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ได้เปรียบนะในการที่เรามีความประสบการณ์ตรงนั้นแล้วเราสามารถเอามาพูดแบบนี้ได้แล้วยิ่งเราไปเรียนรู้เพิ่ม ยิ่งเฮ้ยยิ่งได้เปรียบ พูดได้เรายิ่งชนะได้แน่นอนเราทำตามที่เราต้องการได้แน่นอนนะขอบคุณทุกคนที่มากดติดตามนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มั่งคั่งยิ่งขึ้นไปนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อ่ะสอง สอง
วันนี้พี่ก็จะทำคลิปทั้งวันเลยนะคะ